ค่ำคืนนี้ถึงเวลาที่นักเตะทีมชาติไทยจะลงลุยฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 แล้วนะครับ เกมรอบแรกกลุ่ม F นัดแรกนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับคีร์กีซสถาน คีร์กีซสถานอันดับที่ 98 ของโลก ขณะที่ไทยอันดับที่ 113 นะครับ มีการถ่ายทอดสดทาง PPTV HD แล้วก็ T Sport นะครับ ในเวลา 21:30 น.นะครับ ชมถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์นะครับ ถ้าดูไม่ได้นะครับ มันก็จะมีเว็บไซต์ของ PPTV แล้วก็แอปพลิเคชันของ PPTV นะครับ สามารถติดตามกันได้ตามนี้นะครับ ส่วนกล่องรับสัญญาณที่เป็นระบบ OTT หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมเข้าใจว่าดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์ที่ซื้อมามันเป็นลิขสิทธิ์ของ โทรทัศน์แล้วก็ของ PPTV ที่เขาจะไปออกตามช่องทางของเขานะครับ ส่วน YouTube ของ AFC ก็จะไม่มีการถ่ายทอดสดเกมคู่ของไทยด้วย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ หาช่องทางในการรับสัญญาณทีวีแบบดิจิตอลเสาหนวดกุ้งกล่องดิจิตอลทีวีหรือว่าดูตามเว็บไซต์ของ PPTV และแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ไม่สะดวกดูโทรทัศน์นะฮะ เขาเรียกว่าอะไร มันมีเหตุและผลของมันอยู่สามารถดูได้ตามนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องบ่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หาวิธีที่มันดูได้ตามช่องทางที่เขาไปเสียเงินซื้อมาก็แล้วกันนะครับ ส่วนความพร้อมของทั้งสองชาติเนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเองนะครับของเราเนี่ยไปเป็นชาติที่ช้าที่สุดของทุกชาติที่ไปแข่งเอเชียนคัพแต่ว่ามาซาทาดะอิชิเองก็พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็เตรียมทีมให้พร้อมที่สุดนะครับ 11 คนแรกวันนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าเดายากมากนะฮะเพราะว่าอิชิอิเองก็มีเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการแค่เกมเดียวในการเจอญี่ปุ่นบุกไปแพ้มา0-5นะครับส่วนเกมที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยชุด U23 เนี่ยเขาเล่นกันเป็น3ครึ่งแล้วก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันไปหมดเลยก็เดาลำบากนิดนึงนะครับแต่คาดว่าอิชิอิน่าจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 หรือไม่ก็ 4-3-3 นะครับประตูปฏิวัติคำไหมกับศิวรักษ์เทศสูงเนินเลือกเอานะครับกองหลังเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาในเลือกไม่ยากธีราทรบุญมาทันนิโคลัสมิกุสันแน่ๆนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยยังน่าสนใจว่าจะเป็นใคร ผมว่าพรรษาเหมวิบูลย์จะเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็คนที่จะลงมาคู่เนี่ยเอเลียสดอลเลาะก็มีความเป็นไปได้เพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่ไปเล่นในระดับเอเชียไม่เป็นรองใครแต่กระแสข่าวก็มาแรงเหลือเกินว่าจะเป็นกฤษดากาแมนเพราะฉะนั้นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยอาจจะต้องลุ้นเอานะครับผมว่าพรรษายืนหนึ่งนะครับคู่กับเอเลียสหรือกฤษดารอลุ้นเอานะครับส่วนตรงกลางเนี่ยผมข้ามไปข้างบนก่อนแนวรุกข้างบนผมเชื่อว่าจะใช้บุรีรัมย์คอนเนคชั่นนะครับ3สุบนะครับสุภโชคสารชาติอยู่ซ้ายสุพนัทเหมือนตาอยู่ขวาหน้าเป้าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับส่วนตรงกลาง3คนเนี่ยมันจะยืนกันยังไงเบอร์10จะเป็นใครนะครับผมว่าตรงกลางสารัชอยู่เย็นต้องมีนะครับอีกคนนึงเนี่ยเป็นตัวรับเนี่ยไม่กฤษดากาแมนก็วีระเทพป้อมพันธ์นะครับแล้วก็ตัวเบอร์10เนี่ยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพีระดลฉ่ำรัศมีปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์คือคนที่น่าลุ้นนะครับชานรงค์พรหมศรีแก้วก็มีโอกาสสอดแทรกได้ผมว่ามันก็จะ อยู่ที่ตรงกลางนี่แหละว่าอีจะจัดใครนะครับซึ่งมันก็หลายคนทำผลงานได้ดีนะครับตัวสำรองของเราก็มีทั้งปฐมพลบดินทร์เจริญศักดิ์วงกรชานรงค์พรหมศรีแก้วก็เรียกว่ามีทรัพยากรอยู่ในระดับที่พอเลือกได้อยู่เหมือนกันนะครับสภาพทีมก็ถือว่าโอเคไม่มีใครที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับขณะที่ คีร์กีซสถานนะครับทีมของเซฟานทาโควิชกุนซือชาวสโลวาเกียเนี่ยพวกเขาอุ่นเครื่องล่าสุดก็ชนะเวียดนามมา 2-1 นะครับตัวผู้เล่นก็เป็นพวกรัสเซียแตกทัพนะครับเพราะว่าประเทศของพวกเขาเป็นอดีต ที่อยู่ในสหภาพโซเวียตนะครับหลายคนไปเล่นอยู่ในต่างประเทศแต่ว่าเล่นอยู่ในลีกส่วนใหญ่ก็คือทีมอับดุลอาตาคานนะครับของคีร์กีซสถานมีติด 8-9 คนนะครับแล้วก็มีคนที่ไปเล่นกาลาตาสลายที่น่าจะเป็นตัวทีเด็ดก็คือเบกนัชอามาสเบคอฟนะครับผมเองก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นหรอกแต่ว่าโดยโปรไฟล์เขาไปอยู่กาลาตาสลายมาก็ไม่น่าจะธรรมดานะครับสองพี่น้องคายเมิร์กนะครับคิมี่บิยอนเมิร์กนักเตะลูกครึ่งเยอรมันก็ว่าจะเป็นกำลังสำคัญเหมือนกันนะครับ เราไม่ค่อยได้เจอกับทางคีร์กีซสถานนะครับเคยเจอกันก็เอเชียนเกม 2006 ซึ่งอันนั้นก็เป็นรุ่น U23 เราชนะ 2-0 แล้วก็ย้อนไปปี 2001 มั้งอุ่นเครื่องเราก็ชนะ 3-1 ไม่ค่อยได้เจอกันเราไม่ค่อยได้เจอกันทีมโซนนู้นนะครับแต่ว่ามันก็เล่นกันได้อันดับโลกเขาดีกว่าเราก็จริงแต่ว่าไม่ห่างผมก็ยังเชื่อมั่นว่าเกมนี้นะครับมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยจะพาทีมชาติไทยประเดิมด้วยการมีแต้มนะครับ1แต้มเป็นอย่างต่ำนะฮะไม่ 1-1 ก็ชนะ 2-1 ผมมั่นใจว่าทีมชาติไทยชุดนี้มีดีพอที่จะลุ้นเข้ารอบ2นะครับแม้ว่าการเตรียมทีมจะกระท่อนกระแท่นหรืออะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่านักเตะมีของอิชิอิเองก็ถือว่าใช้ได้นะครับหลายคนก็เชียร์กันเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์กับการเตรียมทีมในระยะเวลาที่น้อยนิดแบบนี้ซึ่งมาตรฐานแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคีร์กีซสถานไม่ได้ห่างกับเราเลยฟันธงครับเกมนี้เราไม่เสมอ 1-1 ก็ชนะ 2-1 ผมเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยจะคว้า3คะแนนได้รอลุ้นกันคืนนี้ 3 ทุ่มครึ่งรวมใจไทยทั้งชาติเชียร์ทีมชาติไทยกันครับ